เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับท่านแรกนะฮะ เมื่อช่วงเช้าเนี่ยได้พูดคุยกันไปสำหรับสภาวะตลาดในช่วงนี้นะครับ กับพี่อ่องครับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ สายตราสารทุนแปดบริษัทหลักทรัพย์พายนั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่อ่องครับ
ครับ สวัสดีครับเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ
ยามเย็นนะพี่อ่องครับก็ไม่สามารถผ่านต้านขึ้นไปได้นะครับ
ใช่นะครับ ก็ มันก็คือเท่ากับว่ามันพลังมันก็ความต่อเนื่องที่แบบจะลุ้น การ การเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยก็ยัง
ครับ
ยังไม่เกิดนะครับ เพราะว่า เอ่อมันมีแนว มันมีแนวสำคัญเนี่ยก็คือที่
ครับ
เอ่อแถวแถว หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอย่างเงี้ยตอนเช้าเนี่ยเออที่ที่ขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็ ถัดไปก็คือโซนโซนแก็ปนะครับก็คือหนึ่งสองหนึ่งหก
ครับ
ซึ่ง ซึ่งถ้าจะ เป็นแบบภาพของการเปลี่ยนแนวโน้มอ่ะก็ต้องต้องปิดแก็ปนี้ก่อน
ครับ
นะครับเออต้องปิดแก็ปนี้ก่อนหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหกอ่ะ
ครับ
มิฉะนั้นก็ก็ยัง เหมือนที่ผ่านๆมาก็คือเป็นแบบภาพการ แค่เด้งแล้วก็แล้วก็เปิดด้าน downside อย่างเงี้ยเออลงทำแบบ
ครับ
เอ่อ low ใหม่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเอ่อตอนเนี้ยคือเซตเนี่ยก็จะมีที่
ครับ
มีตรง low เดิมมันแหละก็คือโซน มีหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับ
ฮะ
อืม ถ้า ถ้าต่ำกว่าก็ จะ เปิดด้าน downside เปิดด้าน downside ต่อนะครับ ถัดไปก็คือโซน
ครับ
หนึ่งหนึ่งสี่ห้า หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะครับ นี่เป็น
ครับ
ที่เป็นแนวถัดไปนะครับ ก็ เอ่อเราก็เลยเป็นเหตุผลว่าเอ่อหุ้นก็ยังยังไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับอืมเพราะว่า
ครับ
มันก็อย่างเงี้ยพอเห็นแบบ แบบมันสามวันดีสี่วันไข้อะเนาะเออคือ
ครับพี่อ๋อง
เอ่อแบบยังเขียวอยู่ดีปั๊บก็เป็นแดงอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อไปก็ ก็แบบเอ่อ กำไรไม่เยอะแบบขาดทุน ได้อีกอย่างเงี้ยเออนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเป็นเวสซีไปก่อนนะครับสำหรับสำหรับหุ้นแล้วก็เราก็เน้น ทีเฟกกันแหละ เออซึ่ง ซึ่งเราก็ short ไปแล้วตอนเช้าที่บอกอะคือโซน
ครับ
โซนเจ็ด เอ่อเจ็ด เจ็ดเท่าไหร่นะเจ็ดหก หกสามหกห้านะครับอืมก็ เอ่อ ก็ถ้าใครกำไรแล้วก็แบ่งปิดบ้างแล้วกันตลาดมันสวิงนะครับอืมมันจะแบ่งปิดทำกำไร
ครับ
เอ่อไปไปบ้างนะครับแล้วก็ อีกส่วนก็เราก็ใช้ ไฮ วันนี้แหละ เจ็ดหกแปดจุดสาม นะครับ สูงกว่าก็เป็นการปิด short ที่เหลือ
อืม
ถ้าเอ่อไม่งั้นก็ยังถือได้ต่อเพราะว่าถัดไปก็จะมีโซน โซนเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่สามนะครับ เออแล้วก็มากกว่านั้นคือถ้าเทียบเคียงเซตหนึ่งหนึ่งสี่ห้า หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์มันก็จะมีโซนแถวแถว
ครับ
เอ่อเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองหกนะเออ นะครับ ก็เราปิดตรงนั้นเปิดใหม่ก็ เอ่อยังเป็น ยังเป็น short อยู่ อืมนะครับยังเป็นภาพของการ short อยู่นะครับก็เดี๋ยวอัปเดตอีกทีแล้วกัน
ครับ
ครับอัปเดตทีแล้วกันอันนี้ก็สำหรับคนที่เอ่อเปิดไปตอนเช้าหรือว่า เอ่อวันวันวันพุธเนาะเออนะครับที่จับสามแก๊งสามช่านะครับที่บอกไปเลยก็ไล่แบ่งเปิด
ครับ
short สองไม้นะครับเออมันก็ ทำตามที่บอกแบ่งปิดไปบ้างแล้วก็ อีกแนวหนึ่งก็คือโซน โซนเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองหกประมาณนั้นนะเออนะครับ เอ่อตัวทองเป็น long นะเออเป็น long เราต้อง bet long ดูเพราะว่า อ่าน่าจะยังได้อยู่แต่ว่าก็ต้องต้องคัดถ้าผิดทางนะครับก็คือ
ครับ
เอ่อตอนเช้าให้เปิดไปละ สองเก้าสองศูนย์นะครับอันนี้รอเปิดทีหนึ่งสองพันเก้า นะ
โอ้สองพันเก้า
เอออีกไม้หนึ่งสองพันเก้านะครับแล้วก็ต่ำกว่าสองแปดเก้าศูนย์ cut loss อืมด้านบนมีโซนสองเก้าห้าเอ่อสองเก้าหกศูนย์ high เดิมครับเป็นจุดในการรอปิดทำกำไร
ครับ
ครับผม
อ่าสองพันเก้าถึงสองเก้าห้าศูนย์นะฮะเป็นโซนของตัวทองคำฟิวเจอร์สนะครับก็รอลงไป
ครับ
สองพันเก้าร้อย นะครับถึงจะสามารถเปิด long ได้นั่นเองก็คือวันนี้พี่อ๋องไม่ได้มีแนะนำหุ้นตัวไหนเนาะเพราะว่ามันไม่น่าเล่นเลยนะ
ใช่ครับเล่นเล่น ทีเฟกดีกว่าครับง่ายง่ายกว่าเยอะ
ครับ
คือขาดทุน ก็เราคัดเราคัดกำหนดจุดขาดทุนดีแล้วก็มันมีเลเวอเรจอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราเล่นกำไรแบบเป็นรอบๆสั้นๆก็
ครับ
ดีกว่าเล่นหุ้นเยอะเลยอืมนะครับใช้เงินน้อยกว่าด้วยครับผมครับ
ครับ ครับอ่ะก็ ที เฟก นะยังไงก็ได้เปรียบนะฮะในเฉพาะแนวโน้มขาลงแบบนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับภาพรวมตลาดเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะหัวหน้าพี่ๆนักลงทุนบอกนะว่าลงลงหมดแล้วนะอ่ะก็ ทำยังไงได้แล้วฮะก็ลองไปดูนะครับหลายๆผลิตภัณฑ์นะที่มีให้เลือกลงทุนกันตอนนี้นะครับมันไม่ได้มีแค่ตลาดหุ้นไทยนะพี่ๆนักลงทุนครับลองไปดูศึกษาข้อมูลกันเพิ่มเติมได้เลยพี่อ่องวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าจบไปแล้วนะครับกับพี่อ๋องนะครับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินั่นเองนะฮะตอนนี้พี่อ๋องอยู่บริษัทหลักทรัพย์ไทยแล้วนะพี่ๆนักลงทุนครับก็ย้อนลองย้อนฟังนะฮะดูรายการแก๊งชาชาชาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็ได้นะครับว่าพี่อ๋องเนี่ยได้พูดคุยอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับผมสำหรับบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้นะครับก็เห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเซ็ตเนี่ยวันนี้ก็ยังมีความผันผวนอยู่นะครับก็ว่าไม่สามารถผ่านแนวต้านด้านบนไปได้นะฮะก็ลงมาต่อเหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะ